สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพวกเรากลุ่มห้องเรียนกลับด้านนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการทดลองและก็สำรวจประชากรในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามดูนะครับว่า เขาคิดเห็นกันยังไงกับห้องเรียนกลับด้าน หรือว่ารู้จักห้องเรียนกลับด้านกันหรือเปล่าถ้าเกิดไม่รู้ไงเราก็จะสอดแทรกเข้าไปนะครับ วันนี้ก็มาสำรวจกันนะครับ ที่ราชภัฏวังจันทร์นะแล้วก็หาคนที่เราไม่รู้จักนะครับ ผมวันนี้ก็ สนุกแน่นอนครับผมเราจะแกล้งคนด้วย ตามมาตามมาตามมา
ตามคลิปไปเรื่อยๆจะขอชัดๆให้ slow สักตรงนึงตรงนี้ก็ได้อีกคนนึงก็ตรงนั้น
เดี๋ยวดิ ขึ้นครั้งไอ้อยู่ไอ้พีท เราไปถ่ายข้างบนก่อนนะ รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ
เดี๋ยวอะไรนะ
รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหม อ๋อขอบคุณมากครับ
ไอ้วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้เหี้ยเจ็บ รู้จักห้องเรียนกลับด้าน รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ ไม่รู้จักใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ รู้จักไหมครับ ไม่รู้จักใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับพี่คืออะไรครับพี่ พี่ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
สัมภาษณ์อยู่
เป็นวิชาเรียนนวัตกรรม
ค่ะ
ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับ รู้จักไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วพี่
เล่นอะไร
รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหม
อะไรนะ
ตึกไหนในมอที่ขี้สะดวกสุดครับ
ตึกเนี้ย
ตึกอะไรครับ
เนี่ยเรื่องดนตรีเนี่ย
โอเคครับมาครับ
จังไร
วิ่ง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  วิ่ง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 ไป วิ่งวิ่งวิ่ง ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับ คืออะไรครับ ห้องเรียนกลับด้านรู้จักไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ นี่จบส่งก็จบกัน ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับ
อะไรนะ
ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับ
พูดช้าๆดิ
ห้องเรียนกลับด้านรู้จักไหมครับ
ไม่รู้
แล้วตึกไหนในมอที่ขี้สะดวกสุดครับ
เฮ้ย ถามเพื่อนดิไม่รู้
ตึกไหนในมอ
ตึกไหนมอนี้เหรอ
ใช่อันไหนขี้สะดวกสุดเลย
เขาว่าตึกนี้ปะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่เอาตึกนี้คนเยอะตรงข้างหลัง
อ๋อขี้สะดวกสุดใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
รู้จัก รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ
อะไรนะ
รู้ห้องเรียนกลับด้าน
ไม่รู้
รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ ห้องเรียนกลับด้านรู้จักไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับ พี่รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับพี่รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหม รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ
อะไรนะ
รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ
ไม่รู้จักทำไม มันเป็นยังไง
ขอบคุณมากครับ ห้องเรียนกลับด้านอะไรครับพี่ ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับ ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับ รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ ขอบคุณมากครับ รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหม รู้จักห้องเรียนกลับ
ยัง
อยากรู้จักยัง
อะไรนะ
รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักครับคืออะไรครับ
อะไรนะ เออปีฮัทลูม
โอ้มีคนรู้จักแล้วนะครับ สุดยอดจริงเอกอะไรครับชื่อแนะนำชื่อหน่อยแล้ว
ชื่อฟองเบียร์ค่ะ เอกภาษาอังกฤษค่ะ
สุดยอดมากครับ เราคนแรกเลยเนี่ยขอบคุณมากครับ
แม่งรู้ได้ไงวะ
ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับ ห้องเรียนกลับด้านคืออะไร
อะไรนะคะ
ห้องเรียนกลับด้านคืออะไรครับ
ไม่ทราบ
ขอบคุณครับ ตึกไหนในมอที่ขี้สะดวกสุดครับ ตึกไหนในมอที่ขี้สะดวกสุดครับ ตึกไหนครับ
กูเกือบร้อย
ตึกไหนครับ
เดี๋ยวทำใจแป๊บ
ขอบคุณครับ
ก็จะเดินหนี
รู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับห้องเรียนกลับด้านไหมครับ
พิบคัดรูมาเหรอ
โอ้โหอีกสองคนอันนี้เอกแล้ว
ภาษาอังกฤษ
ว่าแล้วเอกนี้ต้องเรียนมาแล้วนะครับเรียนอาจารย์อะไรครับ
เรียนกับอาจารย์อะไรวะ
เอาเฮ้ย
จำไม่ได้
ติด F อาจารย์ด้วยส่งอาจารย์นั่นเนี่ย
เรียนแต่ปีหนึ่งแล้ว
อ๋อเรียนแต่ไปหนึ่งแล้วสุดยอดมากครับผม
อ๋อเรียนกับดรบัญชา
ดรบัญชานะครับสุดยอดคนเดียวกันกับเรานะครับแสดงว่าอาจารย์สอนดีนะครับสอนให้เด็กรู้เรื่องได้นะครับผม รู้เรื่องได้นะครับผม
รู้เรื่องได้นะครับผม
ขอบคุณมากครับ ครับรู้จักห้องเรียนกลับด้านไหมครับ
เฮ้ยตกใจหมดเลยมันเป็นยังไงเฮ้ยตกใจหมดเลยมันเป็นยังไง อะไรนะถามคำถามใหม่ฮะ
ห้องเรียนกลับด้านครับพี่
ห้องเรียนกลับด้านนะฮะ
รู้จักไหมครับ
ในมุมมองของผมนะครับห้องเรียนกลับด้านมันน่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้ด้วยตัวเองที่บ้านแต่พอมาถึงสถาบันการศึกษามาถึงที่โรงเรียนเนี่ย นักเรียนเขาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ห้องเรียนกลับด้านนะครับ
ครับ มีคนตอบถูกแล้วเว้ยเหนื่อยมาทั้งวันวันนี้สุดยอด
เดานะครับอันนี้เดาคือคำว่าห้องเรียนกลับด้านเนี่ยคือเปรียบเสมือนบ้านก็เหมือนโรงเรียนส่วนที่โรงเรียนก็เหมือนกับบ้าน
ว่า อ่ะ อ๋อ ครับ อ๋อครับขอบคุณมากครับพี่คือใครครับ
ครับผม
คือใครครับ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับผม
อ๋อครับโอ้ถึงว่าความรู้แน่นขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับไปลองพอ
ขอบคุณครับพี่